ปีมะแม ลักษณะเฉพาะจุดเด่นและจุดอ่อนลักษณะเฉพาะของคนเกิดปีมะแมมีความเป็นเป็นศิลปินสูงโรแมนติกช่างฝันชอบทำอะไรแบบนุ่มนวลค่อยเป็นค่อยไป จุดเด่นของคนเกิดปีมะแมมีความคิดสร้างสรรค์มีเสนห์นุ่มนวลเก่งด้านศิลปะจุดอ่อนของคนเกิดปีมะแมไม่ค่อยมีความมั่นใจเอาแน่เอานอนไม่ได้เมื่อผิดหวังจะโอดครวญไม่ค่อยรู้กาลเทศะคู่รักที่เหมาะสมของคนเกิดปีมะแม ปีเถาะ ปีกุน ปีมะเมียผู้เกิดปีมะแมนั้นมักมีเสน่ห์มีความเป็นศิลปินสูงมักมีพรสวรรค์และรักธรรมชาตินอกจากนั้นยังมีความคิดสร้างสรรค์มีความนุ่มนวลมารยาทงดงามทำให้มีคนมาหลงรักและชื่นชอบมากมายผู้เกิดปีนี้ไม่ค่อยมีความมั่นใจเมื่อมีปัญหาโดยจะต้องการความรักความคุ้มครองตลอดเวลาไม่ชอบเผชิญหน้าไม่ชอบตัดสินใจเรื่องหนักๆและมักจะเป็นผู้ตามผู้อื่นในเรื่องใหญ่ๆเสมอคนเกิดปีมะแมเป็นคนช่างฝัน แต่บางครั้งก็มองโลกในแง่ร้ายลังเลกังวลวิตกจริตมากไปคนเกิดปีนี้ค่อนข้างขี้เกียจดังนั้นหากสบโอกาสก็พร้อมจะยอมแต่งงานกับคนร่ำรวยเพื่อความสะดวกสบายของตนเองนอกจากชาวปีมะแมยังหมกมุ่นกับรูปลักษณ์ของตนเองโดยคิดว่ารูปลักษณ์ภายนอกส่งผลต่อความมั่นคงทางจิตใจเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองดูดีจริงๆแล้วชาวมะแมก็จะไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนเด็ดขาดเนื่องจากคนเกิดปีมะแมเป็นพวกไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดจึงชอบพึ่งเรื่องลี้ลับเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตนเองชอบอ่านหนังสือเรื่องโหราศาสตร์และโชคชะตาราศีจึงไม่น่าแปลกใจที่คุณจะพบหมอดูที่เกิดปีมะแมอยู่บ่อยๆคนเก เกิดปีนี้เป็นคนไม่มีระเบียบดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจโดยควรหันมาเป็นช่างฝีมือศิลปินหรือนักเขียนอาชีพใดๆก็ตามที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะทางศิลปะ คนเกิดปีมะแมเป็นคนโรแมนติกอ่อนไหวอ่อนหวานและเป็นที่รักของผู้อื่นเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์คนเกิดปีนี้อาจจะเจ้ากี้เจ้าการและขี้เกียจไปบ้างแต่เนื่องจากเป็นคนนุ่มนวลและช่างเอาใจจึงทำให้ใครๆก็ติดกับเสน่ห์ถอนตัวไม่ขึ้นอยู่เสมอคู่ที่เหมาะสมที่สุดคือคนเกิดปีกุลรองลงมาคือปีมะเมียหรือมะโรงที่พอเข้ากันได้บ้างคือปีวอกมะเสงหรือจอปีต้องห้ามคือปีชวดฉลูระกาขานหรือมะแมด้วยกัน